ไปผ่อบรรยากาศเรื่องของก๋านเมืองกั๋นสักหน้อยนึ่งนะเจ้าเนาะ แต่ว่าตี้ผ่านมา 4 เมษายน มีก๋านจัดม็อบชุมนุมคนเสื้อแดงของนายจตุพรเกิดขึ้นนะเจ้า ในวันตี้ 4 แต่ว่าตี้ผ่านมา ปรากฏว่ากลุ่มคนเสื้อแดงหลายกลุ่มเจ้าก็ได้มีก๋านออกมาแสดงจุดยืน บ่ขอเข้าฮ่วมในก๋านชุมนุมในเตื้อนี้ และก็บ่หันตวยกับก๋านขับไล่นายกรัฐมนตรีตี้มาจากก๋านเลือกตั้งเจ้า ในเพจเฟซบุ๊กลุงอยากเล่าอี้นะเจ้า เปิ้นมีก๋านเปิดเผยกำอู้กำแถลงของนายสมชัย แสงทอง อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือ ตี้เปิ้นออกมายืนยันจุดยืนว่าบ่ขอฮ่วมกิจกรรมชุมนุมในก๋านขับไล่รัฐบาลกับนายจตุพร พรหมพันธุ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ ตี้เกิดขึ้นตี้กรุงเทพมหานครนะเจ้า เปิ้นมีก๋านแสดงความกึ๊ดความหันว่าตี้ผ่านมา กลุ่มของเปิ้นเนี่ยถูกปล่อยหื้อเผชิญชะตากรรม ถูกดำเนินคดีต่อสู้เพียงลำพัง แล้วก็ในเตื้อนี้ก็เลยบ่อยากจะเข้าฮ่วมชุมนุมขับไล่นายกรัฐมนตรีตี้มาจากก๋านเลือกตั้ง อยากจะประกาศว่ากลุ่มคนเสื้อแดงภาคเหนือเองบ่ขอฮ่วมกิจกรรมเด็ดขาด และจะบ่ไปเป๋นเครื่องมือหื้อกับใผนะเจ้า อ่ะ อันนี้เป๋นถ้อยแถลงของเปิ้น กลุ่มเสื้อแดงภาคเหนือนะเจ้า
ครับ